ทุกท่านครับ
ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตมุมมองตลาดหุ้นก่อนเลยนะคะสำหรับภาพกลยุทธ์ของตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ ภาคเช้าวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเส้นเด็กเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบที่เรียกได้ว่ายังไม่เยอะมากนักนะครับก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหก จุดเท่านั้นเอง นะฮะเหมือนกับว่านักลงทุนเริ่ม เริ่มที่จะรอดู ภาคการเมืองไทยมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกออกออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเมื่อวานก็มีการแถลงการเรื่องการจัดตั้งพรรค
ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลออกมาแล้วนะครับจากอีกฝั่งหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่า ตลาดก็มีเสียงตอบรับออกมาอีกในรูปแบบหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
พอเช้ามาก็ตัวแปรสำคัญก็ยังยังไม่ได้ตอบรับที่ที่ชัดเจนมากนะมันก็เลยทำให้ตลาดมีลักษณะของความผันผวนนะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ asymmetry information ว่าเอ่ออยู่ที่การคาดการณ์แล้วล่ะว่า รัฐบาล ผสมเนี่ยจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ตลาดจะมีลักษณะที่จะเหวี่ยงตัวด้านข้างนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้เองเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของ sentiment เนี่ยจะฟันธงได้ยากจะวิเคราะห์ได้ยาก นะฮะ
อืม
แต่ก็จะเห็นกรอบการแกว่งตัวได้ดีที่คือ support จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะ
ค่ะ
ห้ามหลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะจะเป็นเป็นจุดที่เรียกว่าซื้อเล่นรอบ
ค่ะ
กลับขึ้นไปพอกลับขึ้นไปเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ จุด ตรงนั้นก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันก็อาจจะถูกขายทำรอบออกมา
ค่ะ
ถ้ามันจะเห็นได้ชัดในในในวันนี้อยู่พอสมควรทีนี้ การเล่นของนักลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรในระหว่างวันเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเริ่มหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปหุ้นบางตัวละ จะเริ่มมีแรงหมุนบ้างนะฮะหุ้นที่เคยขึ้นมาแรงๆก่อนหน้านี้จะถูก take profit ละ
ค่ะ
นะฮะอันนี้จะเห็นเป็นภาพอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการ forecast ในลักษณะที่เป็นขาขึ้นหรือเป็น up trend channel ที่สูงๆขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะจบรอบลงมาต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะมันจะมีการเปลี่ยนตัวเล่นไปได้เรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย ในหุ้นขนาดไซส์ใหญ่เองเนี่ยอาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้มีกรอบที่ชัดเจนมากๆนักนะครับอย่างเมื่อวานนี้ เค-Bank ดูดีก็ถูก take profit ระหว่างวันตอนช่วงท้ายปิดตลาดลงมานะฮะอย่างกัฟเนี่ยก็เอาทำไฮขึ้นมากัฟนี่ถือว่าเป็น up trend channel ที่ดีนะ
ค่ะ
นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเป้าหมายตัวหนึ่งแหละที่จะซื้อเล่นรอบกันในระยะสัปดาห์ไป บี ที เอส ก็ลงซื้อขึ้นขายอย่างเงี้ยเนี่ยได้จะเห็นภาพอย่างนั้นไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่มีความผันผวนสูงๆก็คือสผสผที่จะผันผวนสูงนะ
ค่ะ
จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ ที่ทำให้ภาพของตลาดนี้เหวี่ยงตัวได้ นะอันนี้นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆโดยสรุปแล้วปริมาณการซื้อขายน่าจะชะลอตัวลงด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แต่มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าปริมาณการซื้อขายชะลอตัวลงมาอย่างเมื่อวานนี้ สามหมื่นแปดพัน ล้านนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ สองจุดสองห้า พันล้าน
ค่ะ
นะฮะเอ่อ สามหมื่นแปดพัน กับ สองจุดสองห้า นะครับเป็นตัวเลขตัวตั้งครับแต่ถ้าวันนี้วอลุ่มการซื้อขายน้อยกว่า สามหมื่นแปดพัน let's say ว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่นสองพัน ล้านแต่ถ้ามูลค่าขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติยังเท่าเดิม หรือว่าลดน้อยลงนิดเดียวเท่านั้นเองอันนี้ถือว่าเป็นสายสัญญาณไม่ปกตินะ
ค่ะ
เป็นสายสัญญาณลบเพราะงั้น เราต้องดูสัดส่วนตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมี จะมีลักษณะที่กังวลใจต่อภาวะเศรษฐกิจเอ่อภาวะเอ่อการเมืองอยู่พอสมควรนะ
ค่ะ
อันนี้เขาจะให้น้ำหนักตรงนั้นค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ลองดูกันแล้วกันเนาะนะนี่นี่เป็นตัวอย่างเออเป็นเป็นเป็นสายสัญญาณบางอย่างที่อาจจะเห็นได้บ้าง เท่านั้นเอง นะฮะโดยสรุปแล้วตลาดผมยังเชื่อว่ายังมีรอบให้เล่นเก็งกำไรอยู่หรือว่าเล่นรอบระหว่างวันได้ นะครับยังเป็นลักษณะนั้นอยู่นะฮะกลุ่มที่เรามองก็คืออย่างธนาคารปรับตัวลดลงมาคุณต้องหาโอกาสเข้าซื้อ
ค่ะ อย่างเช่นตัวไหนคะ
เล่นรอบ
ตัวไหนที่เป็น top pick
อย่างเช่นกรณีของ K-Bank
K-Bank
นะอย่างกรณีของ K-Bank ตอนนี้ก็กำลังพักหรือว่าปรับตัวลดลงมาเนี่ยนี่น่าสนใจ
ค่ะ แนว
แล้วก็หุ้นที่ด
แนวรับเท่าไหร่คะ
ู
ค่ะ
ดูในระยะที่ เอ่ออย่างเช่น K-Bank เอส ซี บี นะครับอย่างนี้ได้หรืออาจจะไปดูที่กรุงไทยแบงก์ส่วนกรณีที่ ถามกันเข้ามาเยอะอันนี้อันนี้นอกเรื่องไปสักนิดหนึ่งนะคุณหมวยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อย่างกรณีของทหารไทยเองเนี่ยถามว่า เอ่อจะจะมีคำถามเข้ามาเยอะว่าลงมาถึงอย่างนี้แล้วจะจะเข้าซื้อได้แล้วหรือยัง
โอ้โห สองบาท
อยากจะให้ท่านนักลงทุนรอดูในเรื่องของบทวิเคราะห์ทางด้านพื้นฐานของเราเกี่ยวกับทหารไทยหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราให้สวิปตัวไปอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีข่าวอะไรทั้งสิ้นเราให้สวิปตัวอยู่แล้วนะครับเราประกาศผลประกอบการออกมาแหละพูดง่ายๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่สองบาทในเชิงเทคนิคก็จะอยู่ที่สองบาทต้องยืนสองบาทอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ก็แถมให้แล้วก็ กลุ่มอื่นที่คาดว่าน่าจะเป็น defensive stock ได้ก็จะเป็นกลุ่มของโรงพยาบาล
ค่ะ
อย่างเช่นกรณีของบำรุงราษฎร์ที่ปรับตัวลงมาเยอะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเหวี่ยงตัวออกด้านข้างละก็ลองจับตาดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อย่างถ้าตัวที่เป็น top pick ของเราก็จะเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับเป็น top pick ในระดับเดือนด้วยนะฮะใน Monthly Report เราก็เขียนตัวนี้ไว้
ค่ะ
นะฮะก็ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่
ค่ะโดย
ยังยังสามารถที่จะไปได้อยู่
โดยมีกลยุทธ์ยังไงคะสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว
นะ
บี ดี เอ็ม เอส หรือคนที่ยังไม่มี บี ดี เอ็ม เอส อยู่ตอนนี้ค่ะ
กรณีของ บี ดี เอ็ม เอส ใช่ไหมฮะกรณีที่มีกับกรณีที่ไม่มีกรณีที่มีผมแนะนำถือไป
ค่ะ
กรณีที่ยังไม่มีสมมุติว่า บี ดี เอ็ม เอส มีลักษณะของการยุบย่อลงมาจะมี up trend line อยู่เส้นหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆเอ่ออยู่ที่ใกล้ ยี่สิบสี่ บาท
ค่ะ
ยังยังโอเคอยู่นะผมยังเชื่อว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยยุบย่อลงมาแล้วยังไงก็ยังมีโอกาสที่จะเหวี่ยงตัวสร้างจุดสูงใหม่อีก นะครับนะฮะก็ก็ถ้าเรามองอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดเจ็ด น่าจะเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นไปได้
อืม
นะครับน่าจะเหวี่ยงผ่านขึ้นไปได้ก็ยังยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องติดตามกับ บี ดี เอ็ม เอส นอกเหนือจากผลประกอบการด้วยนะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็ดูว่ามันน่าจะยัง ยังมี factor บวกบางอย่างที่ที่ผลักดันราคาได้อยู่ นะฮะลองดูกัน
ค่ะ นะคะ ก็สำหรับตอบคำถามหุ้นช่วงนี้มีท่านนักลงทุนถามมารบกวนพี่หวานสักนิดนึงนะคะ ไปที่ตัว
ได้ครับ
ค่ะ ไปที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ ไปตัวของ เอ็ม ที ซี นะคะ
อ๋อ เอ็ม ที ซี ฮะ
ค่ะนะคะ
เอ็มที ซีรอดูวันที่ ยี่สิบเก้า อีกสักนิดหนึ่งว่า เอ็ม เอส ซี ไอ จะเอาไงนะฮะจะมีการประกาศอะไรออกมามีรายชื่อหุ้นอย่างไรกันบ้างรอดูเขาสักนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระยะสั้นๆรู้สึกจะหลุดเส้นทำจุดต่ำใหม่เกิดขึ้นในระหว่างวันนะจุดต่ำจุดต่ำของเขาจะอยู่ที่สี่สิบสี่ นะครับสี่สิบสี่สลึงนะตอนนี้วันนี้เขาทำจุดต่ำอยู่ที่สี่สิบสี่บาทก็ถือว่าเออเป็นเชิงลบนิดหนึ่งนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวลงมาตอบรับกับการคาดการณ์เรื่องของ
ค่ะ
เอ่อวันที่ยี่สิบเก้านี้นะฮะอันนี้ต้องรอดูนะต้องรอดูเพราะว่ามันมันมีมันมีมันมีความผันผวนเรื่องของ asymmetry formation ด้วย ถ้ายืนสี่สิบสี่สลึงไม่ได้สมมติว่าปิดยืนสี่สิบสี่สลึงไม่ได้ก็จะมี support ตามลำดับเลยนะครับ สี่สิบสามจุดสองห้า กับ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับก็ก็จะเป็นจุดที่เขาปรับตัวลดลงมานะฮะเพราะงั้นเนี่ย pattern ที่ดูดีที่สุดคือต้องยืน สี่สิบสี่จุดสองห้า อย่างเดียวครับ
ค่ะ
นะสำหรับ เอ็ม ที ซี นะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบหก บาท
ค่ะ ต่อด้วยตัวของ เอสโซ นะคะ
ต่อที่ เอสโซ นะครับ
ค่ะ
เอสโซ ระยะหลังๆมาจะเห็นได้ว่ามี pattern ของการ sideway ที่ชัดเจนอยู่พอสมควรแนวรับที่เป็น double bottom ที่สร้างขึ้นใหม่ในระยะหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมาคือ สิบบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะ
ระยะสั้นๆอาจจะปรับตัวลงมาใกล้เคียงนะ สิบบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ซื้อเล่นรอบกลับขึ้นไป ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่เป็น triple top เขาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์
ค่ะ
ประมาณนี้ก็อยู่ที่ สิบจุดห้า กับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็จะอยู่ใกล้เคียงอยู่แถวๆนี้ก็จะเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบนี้นะยัง ยังไม่น่าจะไปไหนแต่สังเกตดูการเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบนี้ปริมาณการซื้อขายเมื่อเทียบกับช่วงที่ไหลตัวหรือว่าหลุดลงมาจากช่วงของ สิบห้า บาท ประมาณ สิบห้า ห้า สิบหก บาทแต่นั้นลงมาจนถึง สิบบาทเนี่ย มูลค่าการซื้อขายช่วงช่วงแกว่งตัวด้านข้างเยอะกว่านะ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยเราเยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ไหมว่าเขาเหวี่ยงตัว อยู่ในกรอบนี้แล้วสภาพคล่องก็ก็ดีทำให้เราเล่นรอบได้นะอันนี้นี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันนะ
ค่ะ เป็น Channel Trade ใช่ไหมคะสำหรับตัวนี้ตอนนี้
ใช่ใช่ channel ที่ออกออกด้านข้างไปนะ
ค่ะ คือ sideway เล่นด้านบนขึ้นไปก็ชนก็ขาย สิบเอ็ด บาทกว่า
ค่ะใช่อย่างนั้น
ข้างล่างลงมาก็รับ
ลงซื้อขึ้นขายพอพอถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเราก็ขึ้นขายลงซื้อ
ค่ะ ภาพตลาดแบบนี้น่าจะยังไม่เลือกทางใช่ไหมคะ
วิเคราะห์ sentiment จากเรื่องการเมืองยากนะเราต้องต้องบอกว่ายากนิดหนึ่งแต่ถ้า ถ้าสายสัญญาณที่ที่ได้มาจากเอ่อเป็น foreign house อยู่เจ้าหนึ่งที่เขาฟันธงเรื่องของรายชื่อนายกรัฐมนตรีออกมาเนี่ย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมเชื่อว่าน่าจะเป็น factor บวกนะ
ค่ะ
อันนี้ลองลองลองหากันดูแล้วก็ เอ่อแต่แต่แต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงว่าใครจะมาแต่สิ่งหนึ่งที่ดูดีก็คือตอนนี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไปทะเลาะกันที่เหมือนกับว่าเอ่อยังไม่ได้เข้าสภาแต่เขาทะเลาะกันอยู่ในกลุ่ม กลุ่มผู้ที่ถูกเลือกไปละ
อืม ค่ะ
อันนี้ถือว่าดีนะไปปรับความคิดกันไปจูนความคิดกันแล้วก็จับขั้วกันให้ได้นี่ถือว่าดีมากๆนี่พัฒนาการที่ดีเพราะงั้นอันนี้มันอาจจะออกเป็นลักษณะกลางๆแต่ในเชิงลบนิดหนึ่ง นะครับนะฮะในแง่ของเทคนิคในหุ้นรายหลักทรัพย์เองเนี่ย เราก็จะเห็นภาพ support ที่ยืนได้ดีอย่าง SET Index ยกตัวอย่างหนึ่งหกสองศูนย์เนี่ยมันก็ยืนได้ดีอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ขึ้นเป็นแนวต้านเส้นห้าวันเนี่ยถูกขายแน่นอน เพราะงั้นอย่างที่คุณหมวยพูดว่าเออมันน่าจะเหวี่ยงตัวด้านข้างมีทิศทางที่ไม่ชัดเจนถูกไหมถูกต้องเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้น
แต่คราวนี้มีปัญหาหนึ่งก็คือในแง่ของปัจจัยพื้นฐานหุ้นแต่ละตัวไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางลบนะ
ค่ะ ค่ะ
พอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางลบบางครั้งเนี่ยร่วงลงมาแรงๆแบบ แบบถูกเทขายไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรจากอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หรือเกิดจากเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ที่ที่อยู่ในตลาดที่ที่อนุญาตให้ทำกัน อย่างเช่นทางด้าน short sell ก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดีแล้วมันตุ้มลงมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นโอกาสของท่านนักลงทุนนะ
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าโอกาสนะมัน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 นานจะเกิดสักทีหนึ่งแต่พอเกิดปุ๊บต้องต้องเข้านะ
อืม นะคะ ก็ทิ้งท้ายที่ สอง ตัวสุดท้ายสั้นๆนะคะ แนวรับแนวต้านนะคะ
ได้ครับ
ตัวของท็อปกับ บี ซี เอช ค่ะ
ท็อปนะ
ค่ะ
ท็อปเนี่ยน่าจะไหลลงมา test support ได้ที่แถวแถวหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถึงหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ผมเชื่อว่าน่าจะมี technical rebound กลับขึ้นไปนะ
ค่ะ
ส่วนส่วนระยะสั้นๆเองเนี่ย น่าจะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทห้าสิบสตางค์นะ
ค่ะ
น่าจะน่าจะไหลลงมาเอ่อแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอีกหลักทรัพย์หนึ่งจะเป็น บี ซี เอช ใช่ไหมฮะเกษมราษฎร์
ใช่ค่ะ
เกษมราษฎร์เองเนี่ย จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ มี support line ที่สำคัญอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือที่สิบหกบาทเจ็ดเอ่อสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ support line ตัวนี้เป็นขาขึ้นนะ สิบหกจุดเจ็ด เพราะงั้นโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไป สิบหกจุดเจ็ด แล้วยืนได้ดีเนี่ยมีโอกาสสูงแนวต้านอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ครับ
ค่ะนะคะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้สักนิดนึงนะคะพี่หวานคะ
ครับเราดูอย่างนี้นะสำหรับตลาดเองเนี่ยถ้ายืนกรอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดได้คุณเล่นรอบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราวิเคราะห์ในเรื่องของ sentiment การเมืองได้ค่อนข้างจะยากเรายึดวินัยทางด้านเทคนิคหรือว่าให้น้ำหนักทางด้านเทคนิคเป็นเกณฑ์เพราะงั้นหลุด หนึ่งหกสองศูนย์ ไม่ดีเราก็ sell ทิ้งไป แค่นั้นเองส่วนแนวต้านขึ้นไปด้านบน หนึ่งหกสามห้า หนึ่งหกสามหก มันเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของแรงขายสำรองตอนนี้ได้แค่นี้
ค่ะ
ได้แค่นี้ก็คือแค่นี้แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้หลุดคือหนึ่งหกสองศูนย์แล้วก็ดูประเด็นในเรื่องของแรงขายนักลงทุนต่างชาติการขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติเปรียบเทียบกับ volume การซื้อขายรวมด้วย
ค่ะ
วันนี้จะบอกทิศทางได้พอสมควรครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหวานธวัชชัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อัศวพรไชยนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับการลงทุนนะคะ ที่ต่อเนื่องกันมานะคะ ตั้งแต่ในช่วงต้นสัปดาห์ภาพของตลาดก็ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ กรอบของการไซด์เวย์ของเซ็ตรอความชัดเจนนะคะ เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ต้องบอกว่าการเมืองก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตลาดหุ้น เพราะว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่จะมาจากพรรคใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลต่อเรื่องของโอกาสของการที่เราจะเลือกลงทุนอุตสาหกรรมไหนที่ได้รับการเอื้อประโยชน์นะคะ แล้วก็แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็ติดตามกันเป็นประจำทุกเช้าแบบนี้นะคะ ก็ตามต่อกันเรื่อยๆค่ะนะคะ ส่วนภาพรวมของราคาทองคำนะคะ ก็เรียกว่าลงมา หนึ่งพันสามร้อย เป็นจุดที่สามารถเข้าลองได้นะคะ ภาพรวมขาขึ้นทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วทองคำน่าจะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดหุ้นสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีความชำนาญในการลงทุนในตลาดทุนในช่วงนี้มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะของการต่อรองทองคำก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ท่านสามารถปั้นพอร์ตให้เติบโตได้ในช่วงจังหวะแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามนะคะ สุดท้ายค่ะ ท่านอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์รายการนะคะ แล้วก็ดูเพิ่มเติมย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Candela Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่น ห้า คัมภีร์ลับเลือกหุ้นเพื่อลงทุนในแบบฉบับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ สอนเคล็ดวิชาสูตรลับในการหาหุ้นผู้ชนะ พร้อมเรียนรู้เคล็ดวิชาการอ่านขาดอุตสาหกรรมขาขึ้นรอบใหญ่ตามวัฏจักรเศรษฐกิจ สอนลึกสูตรเฟ้นหาหุ้นดาวเด่น เพื่อปั้นพอร์ตหุ้นให้เติบโตอย่างยั่งยืน ผสมผสานเคล็ดวิชาด้วยศาสตร์แห่งพื้นฐาน และศาสตร์แห่งกราฟเทคนิค ฝึกฝนวิชาทำกำไรจากตลาดหุ้น และปรับ mindset เพื่อเรียนรู้จิตวิทยาที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของผู้รู้ตัวจริงในหลักสูตร ศาสตร์แห่งการลงทุนรุ่น ห้า เรียนพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท มิสเตอร์ มาร์เก็ต หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่
Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น รายการหุ้นสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ เรียนรู้แนวความคิดจากผู้รู้ตัวจริงในตลาดหุ้น เจาะลึกการวิเคราะห์หุ้นทั้งพื้นฐานและเทคนิคจากนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ นำเสนอข่าวสารเจาะลึกและน่าเชื่อถือ ดำเนินรายการโดยพิธีกรมากประสบการณ์ ติดตามรายการสดได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง Facebook Live รู้ทันหุ้น และสามารถชมย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สต็อปลอสไทยแลนด์ ดอท คอม กดติดตามชมคลิปรายการหุ้นได้ทาง YouTube ได้ที่ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารสาระการลงทุนที่ ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ มาร์เก็ต แล้วคุณจะไม่หลงทางในตลาดหุ้นอีกต่อไป